พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ในสังคมมุสลิมในปัจจุบันเนี่ย ซึ่ง เราเห็นความ อ่อนแอในเรื่องของศาสนามาโดยตลอด จริงๆแล้วหลักใหญ่สำคัญที่เราพอจะพบเจอได้อย่างเชิงประจักษ์และก็ชัดเจนมากที่สุดก็คือ คนที่จะเป็นต้นแบบเนี่ยมันไม่มี เราเป็นปู่ย่าตายายเขาเราก็เป็นแบบให้ลูกหลานไม่ได้ เราเป็นพ่อเราเป็นแม่เราก็เป็นแบบให้ไม่ได้ เราเป็นครูบาอาจารย์เราก็เป็นแบบให้ลูกศิษย์ไม่ได้ แล้วทุกเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ เรื่อยๆไปในทุกๆมุมในทุกๆเรื่องในทุกๆกลุ่ม เพราะฉะนั้น คำว่ากุดวะฮัสนะห์เนี่ย แบบที่ดี ความชัดเจนที่มันเกิดขึ้น มันเอาเรื่องที่ทำให้ศาสนาอยู่รอดได้มาจนถึงทุกวันนี้ เวลาเราสั่งให้ลูกเราไปเรียนหนังสือลูกเราไม่ไป มันก็คงคิดของเขาว่าก็ไม่เห็นย่อเรียน ถ้าย่อเรียนย่อก็คงจะมีความรู้มากกว่านี้ ก็เห็นย่อกับมะทะเลาะกันทุกวันมะก็ไม่เรียน แล้วก็มาสั่งให้ผมเรียนผมก็เอาอย่างมะเพราะผมคือลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเหมือนกัน อันนี้ก็คือเรื่อง คนเป็นโต๊ะแชร์ลูกหลานเห็นว่าแก่แล้วอายุอานามประมาณนี้ น่าจะเป็นคนที่เอาเรื่องได้เหมือนกันก็ซอเล็มไม่เลิก ติดยาเสพติด ก็เล่นกันไม่เลิก ซอเล็มคนก็ไม่เลิก ลูกหลานมันก็เลยไม่เคารพ ว่าเฮ้ยนี่แชร์เราหรือเปล่าโต๊ะเราหรือเปล่า จะเอาแบบไม่ได้เลยจะเลียนแบบว่าถ้าตายไปเนี่ย แค่จะพูดหน้าศพว่าจะเอาความดีมาคุยกันแบบจริงๆก็ยังหาไม่ได้ นี่มันคือประเด็นเรื่องที่เราเห็นในสังคมมาโดยตลอด พอวันหนึ่งเราโมโหนักเรียนว่าเอ๊ะทำไมนักเรียนไม่อยากละหมาดญะมาอะห์ที่สุเหร่า มันก็บอกผมเห็นครูก็ไม่ได้ละหมาด ผมก็เอาอย่างครูบ้างหลบบ้างหนีบ้างเอาแค่วันละกตุวันวักตูเดียวน่าจะพออะไรประมาณนี้ มันก็ดูตัวผมดูบรรดาครูบาอาจารย์เหมือนกัน เวลาบอกให้มันเรียน มันก็ดูครูอีกเหมือนกันว่าไอ้ครูก็ไม่ชอบสอน แล้วจะให้ผมชอบเรียน มันก็เลยเอากันอย่างนี้ มันก็เลยต่ำเรื่อยไป จึงต้องเอาเรื่องคนตายมานั่งคุยกันใหม่ว่าจะเอาแบบที่ต้องยกไปถึงนู่นนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะเอาแบบทีหนึ่งต้องยกไปถึงนู่นอบูบักรอัสซิดดีกคุลฟะอุรอชิดูน จะเอาแบบทีหนึ่งต้องยกไปถึงยุคสลัฟซอเลห์มันมองไม่ออกแล้วครับมันเปื่อยไปหมดแล้ว แต่พอจะเอาคนในสังคมมองตั้งแต่ปลายคลองยังต้นคลองพอมันหาไม่เจอมันก็เลยงง ตกลงจะเอาตรงไหนเป็นแบบที่จะพอดูได้บ้าง นี่คือเรื่องเป็นเรื่องน่าคิดที่เราต้องคิด เพราะคนอย่างพวกเราเนี่ยไม่ว่าผมไม่ว่าท่านบางทีเราอาจจะพลิกชีวิตไม่ทัน ใช้ชีวิตเหมือนไม่กลัวบาป ใช้ชีวิตเหมือนไม่กลัวนรก ใช้ชีวิตเหมือนคนไม่กลัวตายเลยว่าตัวเองจะต้องตาย จริงๆแล้วคนเราเนี่ยเวลานึกถึงเรื่องตายเนี่ย เราจะเห็นความมหัศจรรย์สามเรื่องด้วยกัน หนึ่งถ้ามั่นใจว่าตัวเองจะตายเนี่ยคุณต้องเตาบะห์ทุกวันคนเตาบะห์ทุกวันเนี่ย เราจะไม่เห็นบาปหรอกครับ ถ้าคิดว่าตัวเองจะเตาบะห์จะโกงคนทุกวันจะมานั่งทะเลาะกับเขาทุกวันก็คงไม่ใช่ จะทำบาปเรื่องนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวชวนกินน้ำกระท่อมเดี๋ยวชวนดูดยาบ้า เดี๋ยวไม่เลิกอย่างโง่จนขาวสีสีก็ไม่เลิกอย่างเงี้ยมันก็คงไม่เกิดในสังคมมุสลิม อันนี้คือเรื่องที่เราต้องฟังเราต้องทำและพวกเรามันก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งว่าเราไม่เคยรักศาสนาแต่เวลาคุยเรื่องศาสนาคนอย่างเงี้ยจะคุยเรื่องศาสนาเก่ง แปลกซะด้วยสิ ถ้าลองสังเกตดูได้เลย คนเวลาเริ่มเมาเนี่ยมันจะคุยเรื่องศาสนามันถ้าลองสังเกตดูได้เลยมันจะเก่งกว่าโต๊ะครูด้วยนะพวกเนี้ย คนชอบโกงมันชอบพูดเรื่องคนอาเดน สังเกตดูได้เลยในยุคอาคิริซามานเราเจออยู่ทุกวัน บางทีเราก็นั่งขำเหมือนกัน มันเหมือนว่าเราโง่เหมือนกันว่ามานั่งคุยเรื่องศาสนากับเราแกเพิ่งโกงเขาเมื่อวาน กลับมาคุยเรื่องความยุติธรรม ความอาเดน ความเที่ยงธรรมในสังคมมุสลิม ผมว่าพวกเราต้องห่วงลูกหลานเราแล้วแหละว่า เกรงว่าเดี๋ยวต่อไปมันจะเอาพระมาห้อยคอ มันจะไม่มีกะลิมอชะฮาดะห์เนื่องจากว่าเราไม่เคยรักษาไว้ให้มัน มันก็เลยไม่มีอะไรที่จะเป็นแบบได้เลย เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาทุกวันนี้เหมือนท่านอิหมัมได้บอกเมื่อสักครู่ ก็ฟังดูมันก็เลยนั่งคิดตาม บางทีก็น้ำตาตกในเหมือนกัน ลูกสาวลูกชายจะเห็นย่อเห็นมะจะเอาเป็นแบบบ้างโอ้โหเอาไม่ได้เลย มีหนำซ้ำยังไม่พอมะยังสอนอะไรก็ไม่รู้ อยู่ในสังคมลูกนะเราต้องสวยที่สุด ลูกต้องดาวสังคมต้องเด่นในสังคมต้องดังกว่าเขา มะก็สอนอยู่อย่างเงี้ย ให้ให้นบีเกลียดให้ศาสนาเกลียดย่อก็บอกอยู่อย่างเงี้ยทุกวัน ก็ไม่ได้สอนศาสนายังไม่พอกับชักจูงเขาไปในทางที่ผิดด้วยซ้ำไปในเชิงพฤติกรรม หรือบางคนอาจจะใช้พลังเงียบไม่เคยพูดกับลูกแต่ทำให้ลูกดู ลูกมันก็บอกโอ้ยมะเราเนี่ยสวยอย่างนี้เราก็ต้องเป็นแบบนี้เหมือนกัน ก็เลยตามกันไปตามกันมาอยู่อย่างนี้ไม่มีใครว่าใครไม่มีว่าใครมันก็เลยกลับไปสู่สังคมเสื่อมญาฮิลียะห์คล้ายๆจะเป็นอย่างนั้นเลยเวลาเรามองสังคมมุสลิม แล้วเราก็ใช้ชีวิตกันอยู่อย่างเงี้ยเกลือกลั้วอยู่ด้วยกันว่าโต๊ะครูผู้รู้คนดีคนไม่ดีก็อยู่กันแบบนี้เรื่อยไปจนกระทั่งว่าศาสนาไม่มีใครว่าใคร อันนี้มันก็เลยเป็นเรื่องของความอ่อนแอนิดหนึ่งที่เราช้ำใจมาโดยตลอดว่ามันเป็นอย่างนี้ในสังคมมุสลิม แล้วไม่หนำซ้ำยังไม่พอเราบอกว่าอยู่ดุนยามันต้องอยู่ให้คุ้ม ต้องเที่ยวให้ทุกที่ ต้องทำให้ได้ทุกอย่าง ต้องไปให้ได้ทุกที่ จะทำนั่นจะทำนี่ต้องทำให้หมดอยากจะได้อะไรก็หามาครอบครองเหมือนท่านอิหม่ามได้บอกเมื่อสักครู่ เขาเรียกภาษาว่ามันจะได้กำไรชีวิต แต่จริงๆกำไรชีวิตของคนที่จะมีกำไรชีวิตนะท่านจำไว้ให้ดีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอะไรกับพวกเรา ยะบะนาอาดัมในหะดีษกุดซี โอ้ลูกหลานอาดัมมนุษย์ทั้งหลายเอ๋ยทุกคน คอลักกตุกะตอฮิรอนนาซีฟา ฉันสร้างพวกท่านมาในสภาพที่บริสุทธิ์สะอาดมากที่สุด ทีนี้เวลามาอยู่เนี่ยหน้าที่เดียว ฟะจตะฮิดอันตัลกอนีกะมาคอลักตุกะตอฮิรอนนาซีฟา พวกท่านทั้งหลายจงอุซาฮอจงพยายามบากบั่นทำให้ตัวเองบริสุทธิ์ทำให้สะอาดเพื่อกลับมาพบฉันอีกครั้งหนึ่งในสภาพอย่างนั้น ตรงเนี้ยมันทำให้เราอ่านเกมออกว่าคนเราเวลามาอยู่ดุนยาแล้วมันเคลอะแน่ แต่เมื่อเคลอะต้องชำระทุกวันทุกวินาที แล้วก็จะต้องมั่นใจว่าเดี๋ยวจะกลับไปพบกับอัลลอฮ์ในสภาพที่ขาวอีกครั้งหนึ่งเหมือนที่ตัวเองเกิดมา ฉันใดก็ฉันนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้มันเคลอะทุกวัน ยิ่งอยู่ยิ่งแย่ยิ่งอยู่ยิ่งโทรมยิ่งอยู่ยิ่งซามมันก็เลยไปกันใหญ่ ตรงนี้เองมันเป็นเรื่องน่าคิดในชีวิตของคนในยุคสังคมปัจจุบันนี้ในทุกๆสังคมเลยทีเดียวก็ว่าได้เวลาเรายิ่งออกไปสังคมใหญ่ๆเนี่ยเราก็จะเห็น เขาก็จะเปรียบเทียบให้เราฟังอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมสังคมอย่างนี้เขาทำอย่างนี้ไม่เห็นมีใครว่าเลยสังคมอย่างนั้นเขาไม่มีใครว่าเลยเขาทำถูกใช่ไหม เราช้ำใจเหมือนกันในสิ่งซึ่งที่เราอยู่ทำอยู่ทุกวันนี้ นี่คือการตรวจสอบครับถ้าเราฉลาดพอ ถ้าเราฉลาดพอเราตรวจสอบอย่างนี้นบีบอกว่าคนฉลาดมีสติปัญญาล้ำเลิศนี่อัลกัยยิส มันดานะนัฟซะฮูวะอามิลาลิมาบาดัลเมาต์ คือคนที่พยายามปราม พยายามตรวจพยายามกดให้ต่ำกับนับสูของเขา แล้วสิ่งใดอะไรก็ตามที่เขามีลมหายใจอยู่ทุกวันนี่เขาพยายามทำในสิ่งซึ่งที่มันจะก่อเกิดประโยชน์หลังตาย วันนี้เป็นวันที่เราอยู่มันยังแก้ไขทัน ผมก็แก้ไขทันท่านก็แก้ไขทัน แต่จะมีอีกสองวันที่เราแก้อะไรไม่ได้แล้วเยามาตะมูตวะเยามาตุบอาสุฮยา วันที่ท่านต้องตายอยู่ในกุโบร์ วันที่ท่านต้องฟื้นคืนชีพไปหาอัลลอฮ์อย่าคิดแก้ไขอย่าคิดแก้ตัวสองวันนั้นไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเราอยู่วันนี้เพื่อสองวันนั้นเอง เราอยู่วันเดียวเนี่ยวันเนี้ยเพื่อสองวันนั้น เราไม่ได้เอาสองวันนั้นมาตกต่ำเพื่อวันนี้ แต่เรากลับตาลปัตรไปอย่างนั้นมันก็เลยให้ทำชีวิตเราดูย่ำแย่หน่อย วันนี้ครอบครัวหลายครอบครัวไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เราเห็นอย่างนั้นเลยยิ้มไม่ค่อยออก อาหารข้าวปลาก็กินไม่อร่อยหนี้สินเต็มไปหมดพรุงพรัง มันก็เลยทำให้เรามานั่งคิดชีวิตว่าเอชีวิตครอบครัวเราจะไปในทิศทางใด คุตบะห์ในวันนี้ก็เลยพยายามที่จะเรียนบอกกล่าวเพื่อพัฒนาตัวผมเองด้วยและก็สังคมมุสลิมโดยรวม ว่าถ้าเราไม่คุยกันอย่างนี้บ้างเลยบางทีเราก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่า เราไปโทษปัจจัยแวดล้อม ท่านอย่าลืมนะครับว่าเรือเนี่ยถ้ามันจมท่านเคยพายเรือผมก็เคยพาย ผมเคยบอกกับภรรยาที่บ้านว่าตอนพายเรือเหล็ก เรือมันจมไม่ใช่น้ำมันมาก เราอย่าไปดูน้ำข้างๆเรือ ที่เรือจมเพราะน้ำเข้าเรือมันเลยจมไม่ต้องไปกลัวน้ำหรอกว่ามันจะสูงมิดหัว พอพายเรือเราเริ่มสั่นคนไม่เคยพายเรือเพราะเห็นน้ำมันลึกตอนน้ำปีห้าสี่เรานึกออก เออเราอยู่กลัวว่าน้ำมันสูงแล้วพายเรือเข้าใจว่าเรือจะจมไม่ใช่อย่าไปดูแวดล้อมอย่างนั้นทำให้ฉันเป็นอย่างนี้คนนี้ทำให้ฉันเป็นอย่างนั้นน้ำมันเข้าเรือคุณเรือถึงจมถ้ามันเข้าไม่ได้ยังไงก็ไม่จม ปัญหาคือดุนยามันหมักหมม มันโสมมมันสกปรกเรื่องสกปรกมันเข้ามาเยอะเลยทีเดียวในหัวใจของเราในร่างกายของเราจนกระทั่งบางร่างกายเหมือนเรือที่ทานน้ำไม่ไหวไปแล้ว มันก็เลยแก้ไขอะไรไม่ได้ก็เลยต้องปล่อยให้จม จมอยู่ในทะเลห้วงลึกแห่งดุนยานี้จนกระทั่งว่า ยอมเสี่ยงตายไปในสภาพที่มีบาปมีกรรม ยอมเป็นคนร้ายยอมเป็นคนผิดยอมเป็นคนคิดคดทรยศหักหลังศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันหนึ่งนี่พระนางไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา นางได้กล่าวถึงเรื่องนรก ให้กับรอซูลุลลอฮ์ฟัง พระนางไอชะฮ์ร้องไห้ครับ ร้องไห้นานมากนบีเสียนบีเสียใจและนบีก็สงสารพระนางไอชะฮ์มาก พระนางไอชะฮ์ก็เลย อั้นอั้นความรู้สึกความเสียใจสักพักใหญ่ๆแล้วก็ยิงคำถามถามนบี ถามนบีว่าฮัลตัซกุรูนะอะฮลีกุมเยามัลกิยามะห์ นี่หะดีษรายงานในสุนันอบีดาวูด พวกท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็นคนดี เป็นคนที่มีมัรตะบะห์ขั้นสูงสุดที่อัลลอฮ์ยกย่อง คนในพื้นปฐพีไม่มีใครได้อย่างเหล่าบรรดาอัมบิยะและรอซูลของอัลลอฮ์ พวกท่านทั้งหลายจะนึกถึงครอบครัวของพวกท่านบ้างไหมในวันกิยามะห์ดูครอบครัวนบีครับว่านบีจะตอบยังไงและพวกเราเอาเราไปเปรียบไอ้ต่ำๆอย่างเราจะอยู่ตรงไหน ดูว่านบีตอบกับพระนางไอชะห์ยังไงนบีจะคิดถึงพวกเราบ้างไหมในฐานะที่เป็นภรรยา ในฐานะที่เป็นลูกพ่อแม่เราอยู่ในครอบครัวเดียวกันเรารักกัน นบีบอกว่าอัมมัสซาลาซุลมาวาติน ฟะลายัซกุรุอาฮะดุนอาฮะดา มีอยู่สามจุดสามที่พวกเราจะเอาตัวรอดเห็นแก่ตัวไม่มีใครนึกถึงใครเลย แต่ตรงเนี้ยยังตีความไม่ไม่ละเอียดมากนักถ้าเราไปดูในริวายะห์ของติรมิซีอีกเดี๋ยวจะมีอีก แต่ตรงเนี้ยเราพอจะสรุปได้ว่านบีบอกความลำบากความลำเค็ญในวันนั้นที่เราต้องนึกถึง ว่าจะใช้ชีวิตอยู่วันนี้ต้องนึกข้ามช็อตไปถึงวันนั้นแล้ว ว่าเราจะไปอยู่ยังไงในสามจุดนี้ที่นบีบอกว่าวันนั้นพอไปถึงจริงๆจะไม่มีใครที่บอกว่ารักกันในโลกดุนยาเขาจะช่วยเหลือและนึกถึงกันเลยไอชา ที่ที่หนึ่งก็คืออินดัลมีซาน ในขณะที่กำลังจะเอาความดีขึ้นตาชั่งไปขอร้องขอกันก็ไม่มีใครให้ จนกว่าจะมั่นใจว่าตาชั่งมันหนักแล้วปัดเศษเหลือเอาไปให้ลูกเมียพอได้ แต่ถ้ายังไม่ชั่งยังไงก็ไม่ให้เราจะใจจืดใจดำกับทุกคน วันนี้จะมั่นใจได้ยังไงว่าตาชั่งเราจะหนักแล้วแค่ตัวเราเรายังไม่รู้ จะมาเผื่อลูกเมียก็คงไม่ไหว สองอินดัลกิตาบ ในขณะที่จะเรารับบัญชีจะได้มือขวามือซ้ายข้างหน้าข้างหลังยังไม่รู้ จนกระทั่งว่าคนคนหนึ่งเขากล่าวขึ้นมาด้วยความดีใจยากู้ลูนพวกเขากล่าวว่าฮาอูมุกรออูกิตาบียะ พวกท่านทั้งหลายจงรีบมาดูสิมาอ่านบัญชีฉันความดีเต็มไปหมดเลยอัลฮัมดุลิลละห์ฉันรอดแล้วจนกว่าจะถึงตรงนั้นแหละเราเพิ่งจะนึกใจว่าเฮ้ยลูกเราอยู่ไหนเมียเราอยู่ไหนแต่ตอนจดจ่อจะรับเราจะไม่นึกหรอก เพราะเราก็จะเอารอดเหมือนกัน และประการที่สามก็คืออินดัสซิรอต ในขณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราแต่ละคนเดินบนสะพานซิรอต อินดาตูดาอู ซอฮรอยะฮันนัมในขณะที่มันถูกวางกั้นไว้ที่หลังนรกยะฮันนัม ไอ้พวกเราเดินจะไปหวังว่าเฮ้ยจะจูงลูกจูงเมียก็คงไม่ได้ พอฟังอย่างนี้หดหู่เหมือนกันไหนละบังบอกว่ารักฉันยอบอกว่ารักฉัน มะบอกว่ารักหนู แล้วจะช่วยอะไรกันยังไง จนกระทั่งวันหนึ่งมีหะดีษรายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรายงานจากไอชะห์ไปถึงอานัสบินมาลิกอานัสไปหานบีเลยครับ ไปเคลียร์เรื่องนี้ มีบันทึกไว้ในสุนันติรมิซี ไปบอกกับท่านนบีว่า ยารอซูลุลลอฮ์โอ้ข้าแต่ศาสนทูตของอัลลอฮ์ อาตัชฟะอุลีเยามัลกิยามะห์นบีครับนบีจะชะฟาอัตผมไหมตัวผมเนี่ย ผมโตมากับนบีเป็นข้อดิม เป็นบ่าวรับใช้ที่ดีตั้งแต่ยังเยาว์วัยแต่อ่อนแต่ออกมาอยู่กับนบีนบีจะรักผมไหมอานัสบินมาลิกบอก และจะชะฟาอัตช่วยเหลือผมไหม ตรงเนี้ยทำให้เราพอมีหวังว่าว่าคนเราถ้าคิดว่าอยู่ดุนยาเขารอดนะ เขาก็จะบอกกับลูกเมียว่าไม่ต้องกลัว เดี๋ยวยอจะไปช่วยในวันกิยามะห์อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะเจอกัน ไอ้ตัวเราเรายังไม่รู้ว่าเราจะรอดหรือเปล่า ลูกเวลามันไม่ดีมันบอกว่าไอ้ย่ออะไรเฮงซวยว่าอย่างนี้เราน้ำตาร่วงเลยเหมือนกัน เราก็อยู่ว่าทำไมนี้เราเลี้ยงลูกมาดูโอดูอบอบอเป่ากันแหลกเอายังไม่อยู่เลย ไม่ต้องบอบอหรอกครับบอบอเนี่ยคือพ่อของเขาน่ะทำตัวให้ดีลูกก็ชื่นใจแล้ว นี่ทำตัวให้มันเสียหายครอบครัวเลยแตกแยกก็เลยพยายามที่จะบอกว่าความผิดเนี่ยทำยังไงอาจารย์ให้ลูกฉันดีแกดีลูกแกก็ดีแล้ว ตัวแกแม่น่ะแกดีลูกแกก็ดีแล้วแกลองเรียบร้อยสิแกลองพูดดีแกลองแต่งตัวดีลูกสาวแกจะดีมากเลย แกไม่ต้องไปพูดไปสอนไม่ต้องไปใช้วิชาอะไรเลยด้วยซ้ำไป มันเป็นแค่นั้นเองในชีวิตเราแต่เราดูเหมือนจะมืดบอดเราไม่เห็นจุดเลยว่ามันบกพร่องกันตรงไหนในชีวิตของเรานบีจะช่วยเหลือพวกเราไหมทำให้บรรดานักวิชาการหะดีษ บรรดามุฮัดดิซีนได้บอกว่าตรงนี้แหละเป็นจุดของคนที่มั่นใจในขณะที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกดุนยาหนึ่งอัลอัมบียะ สองอัลอาลียะสามอัชชุฮะดะสี่อัสซอลิฮีนคนเหล่านี้มีโอกาสที่จะช่วยกันได้ถ้าเขามั่นใจว่าจะช่วยนบีก็เลยบอกว่าช่วยสิอานัส ฉันจะไปช่วยเธอ อานัสถามตอนนบีจะช่วยผมน่ะผมจะไปเจอนบีตรงไหนอ่ะมันคนละเกรดกันนบีเล่น first class แปลว่านบีมัรตะบะห์อาลียะห์นบีน่ะไปขั้นสูงน่าจะไปคนละทิศเลยไอ้ผมน่ะมันขั้นต่ำแล้วเราจะไปช่วยกันตรงไหนนบีบอกอานัสจำไว้นะ วันที่เดือดร้อนกับสามวันที่ไอชะห์ร้องไห้เมื่อสักครู่นี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยหาฉันตรงสามจุดพอ จุดที่หนึ่งก็คือไปหาฉันตรงที่ตองด่านช่างตาช่างความดีความชั่ว ดูว่าฉันอยู่ไหม ถ้าอยู่เดี๋ยวเจอกันฉันจะช่วยสัญญาอานัส สอง ในขณะซึ่งที่อยู่ที่สะพานซีรอต ดูฉันว่าอยู่หัวสะพานไหมถ้าอยู่หัวสะพานตะโกนบอกให้ฉันชะฟาอัตช่วย สามอินดัลโฮด ตรงบ่อน้ำ ฉันมีบ่อน้ำพิเศษของฉันที่อัลลอฮ์สร้างมาดูฉันระแวกบ่อน้ำว่าฉันอยู่ไหมตะโกนบอกฉันแล้วฉันจะช่วย ตรงสามจุดนี้ไม่น่าพลาดว่าฉันจะอยู่แค่หนึ่งในสามจุดนี้แหละ เหลียวตาดูให้ดี ตรงนี้ทำให้เราคิดได้ว่า ถ้าเราจะคิดช่วยครอบครัวของเราเนี่ย เหนื่อยหน่อยครับมันหลายกระบวนท่าเพราะเราก็ยังช่วยตัวเองยังไม่รอดเลยทุกวันนี้มันเหมือนคนจมไปแล้วที่รอการกู้อยู่เลย แล้วเราจะไปกู้คนอื่นมันก็คงเป็นไปไม่ได้ ไอ้ตรงนี้ฝากสังคมมุสลิมนิดหนึ่งถ้าเราคิดจะปรับตัวเราเนี่ย คนเราเนี่ยถ้าคิดว่าเราต้องตายเดี๋ยวเราก็ตายแล้ว ดุนยาคงไม่เพลินฟาลาตะกุรรันนะกุมุลฮายาตุดดุนยาวะลายะกุรรันนะกุมบิลลาฮิลกอรูร อย่าให้ชัยฏอนมาหลอกพวกท่าน อย่าให้การใช้ชีวิตว่าต้องโก้หรูต้องโดดเด่นต้องดีกว่ามันทำให้ทุกอย่างมันพังในครอบครัวของเรา ลูกเมียเราก็ไม่ได้มีโอกาสรู้จักเรื่องของศาสนามากเลย ลูกเราเมียเราภรรยาเราสามีเราก็จะเป็นคนดีกับเขาได้ไม่ได้เพราะภรรยาเอาแต่บอกว่าไหนแหละว่าจะเลี้ยงดูฉันให้ดีไม่อดทนร่วมกันเลยว่าจะให้สามีอยู่กับภาระหน้าที่ในการที่จะต้องเลี้ยงดูด้วยความเหน็ดเหนื่อยทนกันบ้างเพื่อศาสนาที่สมบูรณ์ ไอ้ตรงนี้ก็เลยอยากจะฝากบอกกับบรรดาพี่น้องว่า คนเราถ้าฉลาดนี่เขาทำอะไรเพื่อความตายด้วยกันทั้งสิ้น เขาพยายามจะปรามนับสู่ของเขา แต่คนที่มันแย่บางริวายะใช้คำว่าอัลอะฮ์มากะบางริวายะใช้คำว่าอาจิซคนอ่อนแอทุพพลภาพเนี่ย มานิตบะอานัฟซาฮูฮาวาฮาก็คือคนที่เอาตัวเองหรือนับซูของตัวเองเนี่ยไปคล้อยตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของตัวเองอยู่ตลอดเวลาจะไปไปจะกินกินจะนอนนอนจะทำทำใครจะพังใครจะอะไรเราไม่คิดถึง แล้วก็สุดท้ายก็วะตะมันนาอัลลอฮ์ก็หวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยที่อัลลอฮ์จะโปรดประทานความดีให้กับตัวเองก็หวังลมๆแรงๆอยู่อย่างนั้น อัลฮัมดุลิลลาห์ นะฮ์มะดุฮุวะนัสตะอีนุฮุวะนัสตัฆฟิรุฮ์วะนะอูซุบิลลาฮิมินชุรูริอันฟุซินาวะมินซัยยิอาติอามาลินามะยะฮดิฮิลลาฮุฟะลามุฎิลละละฮ์วะมัยยุฎลิลฟะลาฮาดิยะละฮ์ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนอัมมาบะอ์ฟะยาอิบาดัลลอฮ์อิตตักุลลอฮ์ฮักกะตุกาติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนกอลัลลอฮุตะอาลาฟีกิตาบิฮ์วัตตะกูยะมันตุรญะอูนะฟีฮิอิลัลลอฮ์ซุมมะตุวัฟฟากุลุนัฟซิมมากัซบัตวะฮุมลายุซละมูนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮากุมุตตะกาซุรฮัตตาซุรตุมุลมะกาบิรอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุเราะฮีม